หนอนตัวกลมฟื้นคืนชีพหลังจำศีลในดินแดนเยือกแข็งมานานกว่า 46,000 ปี หนอนตัวกลมบางชนิดที่อาศัยอยู่ในชั้นดินเยือกแข็งคงตัวของไซบีเรียนสามารถอยู่ในสภาวะจำศีลอย่างลึกลับเสมือนว่าตายไปแล้วได้ยาวนานอย่างเหลือเชื่อ โดยล่าสุดนักวิทยาศาสตร์ปลุกให้มันฟื้นขึ้นมาได้สำเร็จ หลังจากที่แน่นิ่งไร้สัญญาณชีพมาราว 45,839 ถึง 47,769 ปี ทีมนักวิทยาศาสตร์จากสถาบันสัตววิทยาแห่งรัสเซีย หรือ SIRS และสถาบันมักซ์พลังค์เพื่อการศึกษาพันธุศาสตร์และชีววิทยาของเซลล์ระดับโมเลกุล MPI-CBG ของเยอรมัน ตีพิมพ์รายงานการค้นพบข้างต้นในวารสาร PLOS Genetics ฉบับล่าสุด โดยระบุถึงผลการตรวจสอบอายุครั้งใหม่ของซากหนอนตัวกลมสายพันธุ์โบราณ P. carimanensis ซึ่งถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อปี 2018 ว่า แท้จริงแล้วมันมีอายุเก่าแก่กว่าที่คาดไว้หลายหมื่นปี หนอนที่อาศัยอยู่ในดินแดนชนิดนี้ตกอยู่ในสภาวะไร้ชีพ หรือสภาวะที่ร่างกายลดอัตราการเผาผลาญใช้พลังงานหรือเมตาบอลิซึมลง จนอยู่ในระดับที่ต่ำมาก เหมือนกับว่ามันไม่มีเมตาบอลิซึมเลย ทำให้ดูเหมือนสัตว์ที่ตายไปแล้วตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ช่วงปลายสมัยไพลสโตซีน ทั้งที่จริงแล้วมันยังคงมีชีวิตมาจนถึงปัจจุบัน ทีมนักวิจัยได้ปลุกซากหนอนตัวนี้ให้คืนชีพ รวมทั้งเพาะพันธุ์ให้มันออกลูกหลานมากถึง 100 รุ่น ก่อนจะทำการวิเคราะห์ข้อมูลพันธุกรรมทั้งหมดหรือจีโนม จนพบว่ามันมียีนบางตัวที่ทำให้อยู่ในสภาวะไร้ชีพได้ เมื่อเจอกับความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่เป็นอันตรายต่อสิ่งการดำรงชีวิต อย่างเช่นการที่ภูมิภาคไซบีเรียนั้นมีอากาศที่หนาวเย็นมากจนเนื้อดินเกิดการเยือกแข็ง เมื่อเทียบกับสิ่งมีชีวิตในยุคปัจจุบันที่สามารถเข้าสู่ภาวะไร้ชีพได้ราว 30-40 ปี อย่างเช่นหมีน้ำทาร์ดิเกรด หนอนบางชนิดในไฟลัมนีมาโทดา หรือโรติเฟอร์ ซึ่งเป็นแพลงก์ตอนสัตว์ชนิดหนึ่ง หนอนตัวกลมสายพันธุ์โบราณชนิดนี้สามารถอยู่ในสภาวะที่เหมือนตายได้นานกว่านับหมื่นปีเลยทีเดียว